โรงเรียนบ้านหนองใหญ่สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ขอนำเสนอบทเรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยแบบมีตัวทด สอนโดยคุณครูเฉลิมศรีเจริญศิริค่ะ การบวกจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยแบบมีตัวทดเป็นอย่างไร เด็กๆไปดูจากคลิปวิดีโอกับพี่มดกันเลยค่ะ
กล่องไม้ ยี่สิบหก อัน กับกล่องไม้ สิบห้า อัน เมื่อเรานำไม้สองกล่องนี้มาบวกกันแล้ว จะได้ไม้กี่อัน น้องๆเห็นไหมคะว่า เรามีกล่องไม้ที่แยกมัดไม้ครบสิบกับไม้ไม่ครบสิบสองอัน ซึ่งการนำไม้สองกล่องมารวมกันนั้น ก็คือการบวกนั่นเองใช่ไหมคะ ยี่สิบหก บวก สิบห้า เริ่มบวกตัวเลขกันในหลักหน่วยเลยค่ะ หก หน่วย บวก ห้า หน่วย เท่ากับ สิบเอ็ด หน่วย เอ เด็กๆคิดว่า สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตัวเลขสองหลักนั้น เราควรจะวางในหลักหน่วยหรือเปล่านะ สิบเอ็ด คือ หนึ่งสิบ กับ หนึ่ง หน่วย ดังนั้นเราจะนำแค่ตัวเลขในหลักหน่วยของ สิบเอ็ด คือ หนึ่ง หน่วย มาใส่ไว้ในช่องของหลักหน่วยเท่านั้นค่ะ ส่วน หนึ่งสิบ นั้น เราจะนำไปวางไว้ เหลือตัวเลขในหลักสิบแบบนี้ค่ะ โดยเราจะนำ หนึ่งสิบ นี้มารวมกับตัวเลขในหลักสิบทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราเรียกหนึ่งที่นำไปรวมกับจำนวนในหลักสิบนี้ว่า ตัวทดค่ะ และเรียกการนำหนึ่งไปรวมกับจำนวนในหลักสิบว่า การทดค่ะ คราวนี้เราก็มาหาผลบวกของโจทย์ข้อนี้กันต่อเลยนะคะ สองสิบ บวก หนึ่งสิบ เท่ากับ สามสิบ รวมกันกับ หนึ่งสิบ ที่ทดมาเป็น สี่สิบ ค่ะ ได้คำตอบของจำนวนไม้ทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ ยี่สิบหก บวก สิบห้า เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
เด็กๆได้รู้วิธีการบวกจำนวนสองจำนวนทั้งแบบที่ไม่มีการทดและแบบที่มีการทดกันไปแล้วคราวนี้เราก็สามารถมาหาผลบวกของอาหารของเหล่าพี่มดกันได้แล้วล่ะค่ะ เราจะเริ่มจากอาหารภายในรังของพี่มดดำกันก่อนดีกว่าค่ะ มดดำมีเมล็ดทานตะวันอยู่สิบเก้าเมล็ดและเมล็ดฟักทองยี่สิบแปดเมล็ด เราดูวิธีทำกันเลยค่ะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบ เก้าอยู่ในหลักหน่วยบวกด้วยสองอยู่ในหลักสิบ แปดอยู่ในหลักหน่วย เก้าหน่วยบวกแปดหน่วยเท่ากับสิบเจ็ดหน่วย ใส่เจ็ดในหลักหน่วยทดหนึ่งสิบในหลักสิบ เลขทดจะอยู่ด้านบนในหลักถัดไปเสมอ หนึ่งสิบบวกสองสิบเท่ากับสามสิบรวมทดอีกหนึ่งสิบจะเท่ากับสี่สิบใส่สี่ในหลักสิบค่ะดังนั้นจำนวนอาหารของพี่มดดำมีทั้งหมดสี่สิบเจ็ดเมล็ดค่ะ ต่อไปเราไปดูจำนวนอาหารทั้งหมดในรังของพี่มดแดงกันดีกว่าค่ะ มดแดงมีเมล็ดทานตะวันสี่สิบหกเมล็ดและเมล็ดฟักทองสิบห้าเมล็ดเรามาดูวิธีการหาจำนวนอาหารทั้งหมดกันเลยค่ะ สี่อยู่ในหลักสิบ หกอยู่ในหลักหน่วยบวกด้วย หนึ่งอยู่ในหลักสิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วย หกหน่วยบวกห้าหน่วยเท่ากับสิบเอ็ดหน่วยใส่หนึ่งในหลักหน่วยทดหนึ่งสิบในหลักสิบโดยเลขทดจะอยู่ด้านบนในหลักถัดไปเสมอ สี่สิบบวกหนึ่งสิบเท่ากับห้าสิบ รวมกับทดอีกหนึ่งสิบเท่ากับว่าห้าบวกหนึ่งจะเท่ากับหกสิบใส่หกในหลักสิบค่ะดังนั้นจำนวนอาหารของพี่มดดำมีทั้งหมดหกสิบเอ็ดเมล็ดค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมเดี๋ยวเรากลับไปดูพี่มดกันต่อดีกว่าค่ะ
นี่มดแดง ที่รังนายมีมดอยู่ทั้งหมดกี่ตัว
มีมดงานห้าสิบแปดตัว มดทหารยี่สิบสี่ตัว แล้วของนายล่ะ
ที่รังของเรามีมดงานสี่สิบห้าตัว มดทหารสามสิบห้าตัว
โอ้โห มีสมาชิกมากมายเลยนะมดดำ
น้องๆ คะ อยากทราบไหมคะว่าจำนวนมดดำและมดแดงมีทั้งหมดกี่ตัว ถ้าอยากทราบ เราไปดูวิธีหาจำนวนมดกันเลยค่ะ
เราจะเริ่มจากรังพี่มดแดงกันก่อนดีกว่าค่ะรังมดแดงมีมดงานห้าสิบแปดตัวและมดทหารยี่สิบสี่ตัวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ห้าในหลักสิบ แปดในหลักหน่วยบวกด้วยสองในหลักสิบ สี่ในหลักหน่วย แปดหน่วยบวกสี่หน่วยได้เท่ากับสิบสองหน่วยใส่สองในหลักหน่วยทดหนึ่งสิบไว้ในหลักสิบ ห้าสิบบวกสองสิบเท่ากับเจ็ดสิบรวมกับที่ทดมาอีกหนึ่งสิบเท่ากับแปดสิบใส่แปดในหลักสิบค่ะดังนั้นในรังพี่มดแดงมีมดทั้งหมดแปดสิบสองตัวค่ะ ต่อไปเรามาดูรังพี่มดดำกันบ้างค่ะ รังมดดำมีมดงานอยู่ สี่สิบห้า ตัว และมดทหาร สามสิบห้า ตัว เราดูวิธีทำกันเลยค่ะ สี่ในหลักสิบ ห้าในหลักหน่วย บวกด้วย สามในหลักสิบ ห้าในหลักหน่วย ห้าหน่วยบวกห้าหน่วยได้เท่ากับสิบหน่วย ใส่ศูนย์ในหลักหน่วยแล้วทดหนึ่งสิบในหลักสิบ สี่สิบบวกสามสิบเท่ากับเจ็ดสิบรวมกับที่ทดอีกหนึ่งสิบจะเท่ากับแปดสิบใส่แปดในหลักสิบค่ะ ดังนั้นในรังพี่มดดำมีมดทั้งหมดแปดสิบตัวค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าพี่มดเจออาหารกันหรือยัง
นี่มดดำ เห็นนั่นไหม
อะไรเหรอ
ดูสิ ตรงใต้ต้นไม้มีเมล็ดทานตะวันตกอยู่เต็มเลย เรารีบไปเก็บกันเถอะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆทราบไหมคะว่าเรื่องตัวเลขที่บวกกันได้สิบหรือการบวกครบสิบที่เราเคยได้เรียนกันไปแล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการบวกแบบมีการทดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เช่นจากภาพจำนวนใบไม้รวมกับจำนวนดอกไม้เพราะจะทำให้เราสามารถหาคำตอบได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะการบวกที่มีการทดค่ะ
หลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะ ได้ความรู้ไปแล้ว คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบกันนะคะ แบบทดสอบมีสิบข้อนะคะ แบบทดสอบเรื่องของการบวกจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยแบบมีตัวทด เดี๋ยวไปทีละข้อนะคะ วิธีการบวกเราจำได้ไหมนะ บวกอย่างไร บวกทีละ บวกแบบแยกหลักใช่ไหมคะ แล้วเราก็นับต่อทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ บวกที่หลักหน่วยก่อน นับต่อหลักหน่วยก่อน ได้เท่าไหร่ ถ้ามันถึงหลักสิบ เราใส่ไว้แค่หน่วย แล้วเราไปบวกเอาหลักสิบไปทดไว้ที่หลักสิบ เพื่อไว้บวกนะคะ ไปดูข้อที่หนึ่งเลย สามสิบแปดบวกสิบแปด ทำการบวกทีละหลักได้คำตอบแล้วไปข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ ห้าสิบหกบวกยี่สิบเก้าได้เท่าไหร่ บวกทีละหลักนะคะ หลักหน่วยก่อนแล้วค่อยไปหลักสิบค่ะ ข้อที่สาม หกสิบเจ็ดบวกยี่สิบห้า บวกทีละหลักได้คำตอบเท่าไหร่เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ ข้อที่สี่ สี่สิบหกบวกสิบห้า บวกทีละหลักนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ไปข้อที่ ห้า ข้อที่ห้า ยี่สิบห้าบวกสามสิบเจ็ด ได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงไปสมุดเลยค่ะ ไปข้อที่หกนะคะ สี่สิบห้าบวกสามสิบห้า ได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนลงไปเลยค่ะ ไปข้อต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกยี่สิบสาม ได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ไปข้อที่แปดนะคะ สี่สิบห้าบวกสี่สิบห้า ได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ค่อยๆบวกนะคะ ข้อที่เก้า เจ็ดสิบเจ็ดบวกสิบสี่ เด็กๆบวกทีละหลักนะคะ ได้คำตอบแล้วเขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ไปข้อสุดท้าย ห้าสิบแปดบวกยี่สิบสี่ ได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนคำตอบลงไป เมื่อทำครบทั้งสิบข้อแล้ว ถ่ายรูป แบบทดสอบทั้งสิบข้อนี้ ส่งคุณครูที่ไลน์นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ